บ่าวยุทธพาจ้วดครับ พี่น้องครับ เอาสวรรค์บ้านนา มาให้พี่น้องได้รับชม เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ในการกลับมาสู่บ้านเกิดหรือว่าสร้างหลุมหลบภัยไว้ให้กับ ครอบครัวเจ้าของครับพี่น้อง ในเนื้อที่สามไร่เนี่ยพี่น้องแบ่งบริบทพื้นที่ออกเป็น สระน้ำ นะครับที่อยู่อาศัยนาแล้วก็มีโคก ในนามีปลาครับพี่น้อง ในนามีข้าว บริเวณคันนาเนี่ยครับ มีผลไม้ ให้พี่น้องไปเบิ่งครับโอ้ประเทศดีหลายพี่น้องมึง เนื้อที่สามไร่ครับ จัดสรรได้อย่างลงตัวครับพี่น้อง มีหน้าเขามีทั้งหน้าปลา มีทั้งผลไม้ อ่อนซ่อนครับ เป็นอีกหนึ่ง แบบอย่างตัวอย่างพี่น้องของแปลงที่เพิ่น จัดบริบทจัดสรรในลงตัวครับ เนื้อที่บ่หลายครับพี่น้องสามไร่ เหมาะสำหรับหนึ่งครอบครัวครับ นี่ ในนาเพิ่นก็ปล่อยปลาพี่น้อง ปล่อยปลาปล่อยหอยอยากกินหอยอยากกินปลาอยากกินกุ้งก็เอาอยู่นี่แหละครับ พืชผักสวนครัวก็ปลูกตามบริเวณน้ำ ถนนหนทางหรือว่าน้ำคันนา ที่เขาสวนนะพี่น้อง ส่วนผลไม้กล้วย มะม่วง นะครับ รวมถึงเห็ด นะครับเพิ่นก็มีโรงเรือน ก็ปลูกตามขอบบ่อนี่พี่น้อง นี่บ่อยู่ภาพพี่น้องมาเบิ่งนี่ มีอยู่มีกินพี่น้อง นี่นะครับ ใส่ชีวิตด้วยความพอเพียง ชีวิตหลังเกษียณหรือว่าชีวิต เตรียมก่อนเกษียณก็ได้ครับเพิ่นมีอยู่มีกินนี่ แล้วก็นี่แปลงนาเพิ่นครับ เนื้อที่สามไร่ได้พี่น้อง ส่วนด้านบนนี่สิเป็นโคกครับ กลายเป็นโคกหนองนานะครับแบ่งตามสัดส่วนในเนื้อที่ พุ่นนะพี่น้องเพิ่นเพิ่นมีป่าส่วนตัว ในขณะเดียวกันเพิ่นก็ปลูกในเรื่องของผักสวนครัวแซมอยู่ในป่า ส่วนนาเนี่ยเพิ่นก็เฮ็ดแบบอินทรีย์ครับ โดยการ สะสมในเรื่องของเพิ่มจุลินทรีย์นะครับในแปลงนาเฮ็ดส่ำนี้พี่น้องพออยู่พอกิน นี่ อ่อนซ่อนครับ แล้วก็เพิ่นก็สร้างคลังอาหารไว้พร้อมพี่น้องนั่นก็คือนี่ครับโรงเห็ด นี่ โอ้ดีเฮ็ดดีหลายพี่น้องกล้วยเพิ่นก็ได้กินไม้ผลมันก็ได้กินตามฤดูกาล นะครับ นี่ล่ะ เนื้อที่สามไร่พี่น้องเฮ็ดบ่หลายครับ แต่ว่าหั้งสร้าง ความสุขได้อย่างมหาศาลเป็นการ ส่งต่อความสุข ในเครือญาตินะครับรวมถึงในครอบครัวเจ้าของ ตอนนี้ ญาติพี่น้องนะครับที่อยู่ ในพื้นที่ใกล้เคียงรวมถึงญาติพี่น้องที่ไปทำมาหากินตามต่างจังหวัด ในช่วงเทศกาลแบบนี้เพิ่นก็มาร่วมตัวกัน อยู่ที่บ้านสวนนี่พี่น้อง มีความสุขหลายครับมึง โอ้ย สร้างคลังอาหารสร้างหลุมหลบภัยอยู่ในนี่เบิดครับ เบิ่งพี่น้อง อันนี้บ่อปลาน้ำตื้นครับ นี่ ปลานิลปลาตะเพียนปลาหมอ เลี้ยงไว้นำกันเลยเลี้ยงง่ายๆครับ มึงพูดนะ ด้านนี้ก็เป็นที่พักอาศัยพี่น้อง เฮ็ดดีครับ พี่น้อง มีโอกาส นะครับ มีเวลา นะพี่น้อง มีกำลังทรัพย์กับพี่น้องก็มาสร้างสรรค์ไว้เด้อนะครับสร้างหลุมหลบภัยไว้ แนวนี้